ครับ ผมขอพูด เรื่องที่ผมไปร้องเรียนหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์รอบที่3นะฮะ รอบที่1เนี่ยหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ได้มาที่พื้นที่บ้านผมนะฮะแล้วก็ได้โทรไปร้องเรียนกับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดบุรีรัมย์แต่ไม่ได้ต่อสายตรงกับผู้ว่านะฮะ คือโทรไปเบอร์เลขาท่านนะฮะเลขาท่านก็ บอกผู้ว่านะฮะหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยสั่ง ให้รองหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ให้ตัวแทนนั้นลงพื้นที่มาสอบถามในบ้านผมนะ แล้วก็มีการเรียกตัวถามกันเหมือนกันนะฮะ พันโทฮะพันโทอนุกูลเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ พันโทโอภาสเนี่ยมีการเรียกตัวภายในนะฮะกับร้อยเอกอนุกูลนะฮะ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจคือมันฟังไม่ชัด แต่ผมขอพูดประเด็นที่3ตอนที่ผมไปร้องเรียนหน่วยงานความมั่นคงครั้งที่3นะฮะเรื่องเสียงที่ได้ยินครั้งที่2นั้นได้คุยกับท่านรองหน่วยงานความมั่นคงแต่ครั้งที่3ได้คุยกับร้อยโทอนุกูลนะฮะกับพันโทโอภาสนะ กับพันโทโอภาสณขณะที่มีการคุยกันนะฮะตรงที่รับแขกเนี่ยณขณะที่มีการคุยกันในห้องของหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงพันโทโอภาสเนี่ยทำการเรียกตัวภายในนะฮะเหมือนการเรียกตัวภายในเพื่อที่จะถามว่าเหมือนการเรียกตัวว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในสิ่งที่ผมนั้นได้ยินไม่หยุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะหลังจากนั้นมีตัวออกนะฮะ พอมีตัวออกจากตัวผมเนี่ย หลังจากนั้นท่านโอภาสตอบในใจเขาไม่ได้เปิดปากนะฮะเขาไม่ได้เปิดปากในการพูดแต่เขาตอบในใจอ๋อเขาคิดว่าอ๋อคิดว่าเรื่องอะไรนะฮะ ส่วนตัวที่ออกไปเนี่ยเขาสื่อสารอะไรกันผมไม่ทราบนะ คือมันไม่ได้ยินนะช่วงนั้นมันไม่ใช่ว่าจะได้ยินทุกคนว่ามีการเรียกตัวถามกันเราสามารถที่จะไปฟังได้เราสามารถที่จะเข้าไปฟังได้นะฮะคือมันไม่ใช่มันไม่ได้ตลอดมันเป็นบางเวลา มันเป็นบางช่วงนะหลังจากนั้นพันเอกโอภาสเนี่ยทำการตอบในใจนะทำการตอบในใจโดยการปิดปากไม่ได้พูดออกเสียงว่าอ๋อ คิดว่าเรื่องอะไรกันนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะและหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ถามพันโทโอภาสว่าอะไรนะก็เหมือนกับมีการอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการสั่งทหารเนี่ยให้ผมเนี่ยให้ทำการถ่ายรูปด้วยกันนะคล้ายกับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอัดคลิปหรือลงรูปอย่างนี้ก็ได้มั้งนะฮะตามเสียงที่บอกเนี่ยนะประมาณนั้นถ้าได้ยินให้แม่เนี่ยแล้วก็มีการถ่ายรูปจริง นะพอคุยกันเสร็จเนี่ยก็ได้มีการขอถ่ายรูปนะขอถ่ายรูปก็เหมือนกับน่าจะมีตัวบางอย่างออกนะฮะถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามพันโทโอภาสว่าณขณะนั้นมีการเรียกตัวไหนถามคลิปต่อไปคลิปมณฑลทหารบกกับผบ.26